ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะน้าผินอ่อนอุ่นนะคะเป็นปราชญ์สัมมาชีพชุมชนนะคะในเรื่องของการจักสานนะคะวันนี้นะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอรัตภูมินะคะเราได้รับงบประมาณ กรมจากกรมการพัฒนาชุมชนนะคะในเรื่องของการฝึกอาชีพผู้สูงอายุวัยต้นตามแนวทางสัมมาชีพชุมชนนะคะซึ่ง มีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมจำนวนสิบคนนะคะซึ่ง กิจกรรมที่เราได้มีการคัดเลือกในการ ในครั้งนี้นะคะก็คือกิจกรรมการทำไม้กวาดก้านมะพร้าวและไม้กวาดไม้ไผ่นะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ในชุมชนนะคะกลุ่มเป้าหมายก็เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในวัยหกสิบถึงหกสิบเก้าปีนะคะที่ได้มาเข้าร่วมในวันนี้นะคะต่อไปก็จะเชิญปราชญ์ชุมชนนะคะได้ กล่าวนะคะในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนกับครัวเรือนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเพชรอ่อนอุ่น ประธานกลุ่มไม้กวาดสัมมาชีพ ในจักสานภูมิใจทางรัฐบาลก็สนับสนุน ผู้ว่างงานและผู้ไอช่วงวัยหกสิบ หกสิบถึงหกสิบเก้าปีได้มีงานทำ เป็นงาน ผู้สูงอายุและ ทำงานในหมู่บ้านและ รายได้เสริมวัตถุดิบในหมู่บ้าน หาหาได้และไม่ต้อง ลำบากการไปหามาจากที่อื่น นี่ทำไม้กวาดก้านมะพร้าว
ค่ะ
ไม้กวาดไม้ไผ่
ค่ะ
ไว้ใช้ในครัวเรือนและเหลือใช้ในขายเพราะว่า เป็นรายได้เสริมของผู้สูงอายุ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆสำหรับผู้สูงอายุวัยต้นของหมู่ที่หนึ่งบ้านควนดาน ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิแห่งนี้ ที่ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีการสร้างอาชีพ สร้างรายได้เกิดขึ้น ทำให้ชีวิตของผู้สูงวัยไม่เงียบเหงาอีกต่อไป ผลิตภัณฑ์ที่สมาชิกผลิตได้ ก็จะนำมาส่งขายให้แก่ลุงผินอ่อนอุ่น เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของอำเภอรัตภูมิต่อไป นับได้ว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม สามารถติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอรัตภูมิ หรือมีความต้องการเข้ามาศึกษาดูงานที่กลุ่ม ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่ขึ้นหน้าจอไว้ให้ได้เลยค่ะ